อีกหน่อยมันก็จะเป็นตระกูล Max ทั้งหมด ซึ่งเราเรียกรวมๆกันว่า แมกซ์เวิลด์ ถ้าเรามีธุรกิจบนน้ำมันอย่างเดียวมันก็ไม่ safety ไม่ปลอดภัย เหมือนใส่ไข่อยู่ในตะกร้าใบเดียว ตะกร้าใบนั้นคือธุรกิจน้ำมัน เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมา เราก็เริ่มพยายาม diversify ธุรกิจออกไปนะครับ บนพื้นฐานตั้งแต่ร่วมกับตัวสมาชิก Max Card ที่เพิ่มขึ้น ตอนนั้นเรามีสมาชิก สามแสนห้าหมื่น กว่ารายนะครับ ปัจจุบันเราก็มีกว่า สิบหก ล้านราย วันนี้ทำไมเราถึงแตกต่างในมุมของการรับสมัครบัตรสมาชิก Max Card นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยเกิดจากจำนวนสถานีบริการที่เพิ่มขึ้นนะครับ ข้อที่สองเมื่อมีสถานีบริการเพิ่มขึ้น มันก็จะมีในมุมของ Touch Point ที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ที่เฉพาะน้ำมันอย่างเดียว ร้านกาแฟก็สมัครสมาชิกได้ร้าน Max Mart ก็สมัครสมาชิกได้ ในอนาคตผมว่าในปี สองห้าหกเก้า เนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะมีจำนวนสมาชิกที่เป็น Max Card เนี่ยกว่า สามสิบ ล้านสมาชิก เราตั้งเป็นบริษัท สอง บริษัทครับ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับข้อมูล เราเรียกว่าบริษัท Max Card แต่บริษัทที่ทำหน้าที่เอาข้อมูลมาใช้ทำโปรแกรมทางการตลาดทำโปรแกรมทางเลือก ซี อาร์ เอ็ม เราเรียกว่า Max Solution อีกหน่อยมันก็จะเป็นตระกูล Max ทั้งหมด ที่เราเรียกรวมๆกันว่า แมกซ์เวิลด์ มันเป็นการใช้ประโยชน์จากตัวบัตรสมาชิก Max Card หรือที่เราเรียกว่า max citizen คือพูดง่ายๆ ถ้าวันนี้ที่ผ่านมาประชากรคนจีนอยู่บน e-commerce ของ Alibaba เราก็อยากจะบอกว่าเราอยากจะให้ประชากรไทยกว่าครึ่งหนึ่งหรือส่วนใหญ่เลยอยู่ในระบบนิเวศวิทยาของตัว แมกซ์เวิลด์ นะครับ แมกซ์เวิลด์ นี่เราเรียกถึงภาพที่มันใหญ่มากในอนาคต กว่าจะไปถึงตรงนั้นและซึ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยก็น่าจะ สองห้าหกเก้า ซึ่งประจวบเหมาะกับเรามีสมาชิก สามสิบ ล้านสมาชิก วิธีการดำรงชีวิตนะครับก็คือต้องง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำยังไงก็คิดดีทำดีพูดดี แล้วทำยังไงที่จะทำให้คนรอบข้างมีความสุข คำว่าคนรอบข้างมีความสุข ก็เลยกลับมาเป็นวิสัยทัศน์ของเราครับ เราจะเชื่อมให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงชีวิตที่อยู่ดีมีสุขในทุกด้านของช่วงชีวิตอีกหน่อยนะครับผมเชื่อว่าในอีก ห้า ปีเราจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็คือถ้าพูดถึง พี ที คนจะบอกว่าเป็นองค์กรที่ทำให้คนไทยอยู่ดีมีสุขอย่างชัดเจน ชีวิตจริงเนี่ยตายไปมันก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าเกิดเราสามารถประสบความสำเร็จได้ นั่นคือสิ่งที่เราจะกลับคืนสู่ชุมชนสังคมได้อย่างไร เป็นการให้นะครับ ให้ทุกๆคนมีความสุข